สวัสดีครับ สวัสดี ผมบอยบอยบ้านพัทยานะครับ วันนี้ผมจะมาพารีวิวบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับ สองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับผมเนื้อที่ เจ็ดสิบ กว่าตารางวานะครับ เป็นบ้านอยู่ในโครงการแปลงหน้าสวนนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศหน้ารอบบ้านนะครับ ครับ ครับผม บรรยากาศแปลงหน้าสวนนะครับ ครับท่านใดสนใจบ้านนะครับ ผมแวะชมบ้านได้ทุกวันนะ สวัสดีครับ สวัสดี ผมบอยบอยบ้านพัทยา วันนี้ผมจะมาพาชมบ้านเดี่ยวนะครับ ชั้นเดียว สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ อยู่ในหมู่บ้านรัตนากร สิบเจ็ด ครับ เป็นบ้านตกแต่งใหม่ รีโนเวทใหม่ แถมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลังนะครับ ชุดโซฟา ชุดห้องนอน สอง ชุดนะครับผม จัดสวนนะครับผม แล้วก็ ตกแต่ง built-in ครัวให้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่มีรายได้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปถึง สามหมื่น บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้นะครับ เราจะพาไปรีวิวรับชมในบ้านกันนะครับ
ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านชั้นเดียว สองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่โรงจอดรถนะครับ มีจัดสวนด้านข้างบ้านให้นะครับผม นี่ครับ อันนี้บริเวณ
ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ตรงหัวมุม ของบ้านนะครับผมนี่ครับเป็นแปลงที่มาที่ดินเยอะมากๆนะครับผมเราก็จะจัดสวนให้แบบนี้ อันนี้พื้นที่ปรับเตรียมรอปูหญ้านะครับ ตอนนี้ ก็จะปรับเตรียมจัดสวนปูหญ้าให้นะครับผม สร้างบ้านตรงนี้ได้อีกหลังนึงเลยนะครับลูกค้าท่านใดที่ มีครอบครัวหรือมีรถหลายคันนะครับ ก็ทำเป็นที่จอดรถได้เพิ่มครับผม ด้านนี้ก็จะเป็น ด้านของบ้านนะครับ นี่ครับผม ครับเข้ามาโซนห้องโถงนะครับ ตัวบ้านของเราก็จะเป็นห้องโถงแถมโซฟาแบบนี้นะครับผม ที่ชั้นวางทีวีนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นประตูรับแสงรับลมเปิดออกไป ด้านข้างได้ครับผมนี่ครับ เข้ามาก็จะเป็นโซนห้องครัวนะครับ โต๊ะรับทานอาหารนะครับ แบบนี้สี่ที่นั่งนะครับ มีไฟสวยๆห้อยแบบนี้นะครับ เป็นครัวไทยนะครับถั่วฝรั่งนะครับ ตัว L นะครับผมแถมฮูดแถมแก๊สให้แบบนี้นะครับ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน master ห้องนอน master ก็จะเป็นกระจกบานใหญ่แบบนี้นะครับ เข้าทางนี้ก็ได้นะครับ เข้าด้านนี้ก็ได้นะครับผม ถ้าใครต้องการความเป็นส่วนตัวก็ เข้าห้องนอนด้านหน้าจากตัวบ้านได้นะครับผม อันนี้ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นห้องน้ำในตัวนะครับ แถมตู้สามบานโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ เตียงหกฟุตแบบนี้ให้เลยนะครับ แถมผ้าม่านนะครับ อย่างดีกันแสงนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับนี่ห้องน้ำครับ เป็นประตูสองด้านนะครับ เป็นห้องน้ำส่วนตัว ได้ทั้งสองห้องนอนนะครับ ทั้งห้องหน้าห้องหลังนะครับ ผมทะลุกันได้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นกระจกบานใหญ่ที่ว่าเปิดไป เป็น ที่นั่งเล่นพักผ่อนด้านหลังบ้านได้นะครับลมลม ลมเย็นนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ ลมเย็นครับนี่ครับ นี่ครับ นี่จะเป็นแถมแบบนี้นะครับผมเป็นตู้ครับสามบานแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งเตียงหกฟุตผ้าม่านกันแสงนะครับอย่างดีครับผม นี่ครับ นี่ออกมาก็จะเป็นห้องโถงนะครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำด้านนอกครับผมนี่ครับห้องน้ำด้านนอก ก็จะเป็น rain shower ให้แบบนี้นะครับติดสุขภัณฑ์ มาตรฐานนะครับผมจาก โมย่าจากโฮมโปรนะครับนี่ครับ ตัวใหญ่มากครับผมนี่ครับ ต่อมาเป็นโซนซักล้างหลังบ้านนะครับนี่ครับก็จะปูกระเบื้องให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปูกระเบื้องให้ใหม่นะครับ นี่ก็จะเป็นสวนข้างบ้านนะครับสวนข้างบ้านอันนี้พื้นที่ซักล้างนี่จุดติดตั้งเครื่องซักผ้าให้ตรงนี้นะครับมีปลั๊กให้ตรงนี้นะครับผมนี่ครับเดินรอบบ้านได้เย็นสบายครับไม่แออัดนะครับผม ครับท่านใดที่อยากจะมีบ้านนะครับบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมปรึกษาสินเชื่อบ้านได้ทุกวันครับสวัสดีครับ